สวัสดีค่ะ มันเมีย มื้อนี้มื้ออันน่ะเป็นมงคลเด้อค่ะเด้อ ตักบาตรวัดป่าบ้านตาดมีงานรับพัดยศหลวงปู่สุธรรม สุธัมโมค่ะ เป็นเจ้าคุณสุธรรมค่ะ มื้อนี้คนก็มาหลายหลายเด้อค่ะพู้นน่ะ มีแต่ผู้ใจบุญมาเฮ็ดบุญ คุณพ่อก็มา กำลังอธิษฐาน <laughs> มีน้ำดื่ม น้ำดื่มกาช้างพวกคนหลายคักเด้อค่ะเด้อ มาเด้อพี่แม่พี่น้องมาบุญนำกัน บอก คนก็หลายท่านกำลังบิณฑบาตหลวงปู่ มื้อนี้ก็มื้อวันเป็นมงคลเด้อค่ะเป็นสิริมงคลอย่างมากเลย ลูกหลานก็มาหลายหลายสุผู้สุคน มีแต่ผู้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส มาเอาบุญ เต็มๆเด้อค่ะมื้อนี้ นายหลวงเพิ่นพระราชทานพัดยศหลวงปู่สุธรรมมื้อนี้ มาถ่าใส่บาตรกัน อันนี้ก็กับข้าวใส่บาตร มีขนมหลายหลายเด้อ ไอ้บุญพี่น้องชาว FC ทุกผู้ทุกคน ให้ได้รับบุญทุกส่วนหน้าเด้อ ใกล้วันที่ 1แล้ว อันนี้ก็มาโรงทานตำบักหุ่ง โรงทานตำบักหุ่งตำแซ่บแซ่บเด้อค่ะเด้อนี่ <laughs> ตำแซ่บหลาย ขึ้นชื่อลือซ่าผู้ใดบ่ทันได้กินมาบ้านตาดนี่ก็ได้กินซะก่อนอย่าเพิ่งตายว่าซั่นเด้อ <laughs> พวกแกงหน่อไม้พร้อมเด้อ ตำแซ่บหลายแซ่บ
แซ่บหลายแกงเฮ็ด
แกงเห็ดก็แซ่บ มาเด้อเจ้า FC มากินทุกผู้ทุกคน มื้อนี้งานบุญสิริมงคลใหญ่หลวงปู่สุธรรมรับพัดยศจากนายหลวง เบิ่งยายจันก็กำลังปอกไอ้นี่ ปอกอีหยังนี่
หอมบ่รู้จักหอมบ่ลูกพี่
ปอกหอมว่าซั่นว่า ปอกดีๆล่ะ
ลอกหอม
ปอกให้มันขาวคือใจเจ้าของนี่ล่ะ
จักสิจังไหนล่ะหมองหัน แต่ว่ามันชั่วแห้ง
อืม
โอ้ยมาบ่ได้ดอกแก่กับบ่มาแก่
เบิ่ง <laughs> เบิ่งยายอ้วนปอกหอม แม่ก็ถอดบ่ได้เพราะว่าโควิดมันหลายโชว์ความงามบ่ได้เด้อนี่เด้อ เออ
เราบ่โซ่ดอกสุข่อยมันงามพอแห้งแล้ว
เบิ่งด้วย ว่าสิพากันโชว์ความงามความงามขายออกแล้วว่าซั่นเด้ว่า <laughs> น้องโบเข้ากล้องก่อน เห็นเปล่า
ไม่เข้าแล้วค่ะ
เออ คนมาหลายมื้อนี้ คุณเทวบุตรเทวดาก็มา เต็ม
เอาใส่แมสก่อนนะ ใส่แมสนะ
หลวงปู่กำลังบิณฑบาต
ที่อยู่ในอาคารต้องการใส่บาตรขอเรียนเชิญครับ
คนหลายค่ะบ่เหลียวบ่เห็นหลวงปู่ดอก
ใกล้จะถึงแล้วครับ
เห็นแต่พ่อใหญ่โคศกนี่ล่ะ
ครับผมว่าไงครับ ไม่ใช่วันนี้ครับพระเอกไหม
อ้าวเข้าวิดีโอออก YouTube พุ่นเด้เนี่ย พวกน่ะ เบิ่งด้วย
ท่านที่อยู่ในอาคารนะครับพระคุณเจ้าเดินถึงแล้ว ท่านใดต้องการ
ปู่ก็กำลังมา เออวันสำคัญของหลวงปู่เต็มลูกหลาน
ไม่สะดวกสาธุ
เอองานรับพัดยศเพิ่นก็สิแล้วมื้อ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เออเจ้าหน้าที่ <laughs> เออปู่กำลังมาเด้อ เออคนหลายก็บ่ได้เข้าไปแล้ว เออพระคุณเจ้ากำลังบิณฑบาต งานรับพระยศหลวงปู่จากนายหลวงรอ10วันสำคัญ คนก็หลายหลายเด้อ เอาซำนี้ซะก่อนเด้อได้บุญสุผู้สุคน